สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ คุณอยู่กับพวกเรา เพื่อนๆ ชาว Socialcam
เชียมเชียมแคม
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ค่ะ หาดจอมเทียนค่ะ
พัทยาบีช
หัวหินเหรอ อ้าว หินเหรอคะ
นครศรีธรรมราชค่ะ
บ้านมึงเต้
อ้าว
ไม่ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่มีทะเลเห็นหรือเปล่า
ไปทะเลน้ำจืด
เออตาย
ทะเลสาบค่ะ
เอาใหม่ เอาแบบมีสาระ
ขึ้นแรงเนาะ เข้าเรื่องเถอะค่ะ
มีสาระตอนนี้เราอยู่พัทยานะคะ เพื่อนๆ
มาทำอะไรกันคะ
เรามา meeting กันเรามากันแบบ ไม่ได้นัดหมายกันก่อนล่วงหน้าเนาะแบบจู่ๆอยากจะมาก็มาอย่างเงี้ยฉลองเพื่อนสอบเสร็จอย่างงี้ไง
เออ อันนี้เนี่ย ใช่ค่ะ
สิบนาทีก็จะจัดกระเป๋ากันมาก็ได้ชุดแค่เนี้ย ได้แค่เนี้ยจริงๆอะนะมุ้ย
ยูเนียนนะคะใช่ไหม
มาจากการมาจากกาญจนบุรีเลยนะคะ
เออ เออเนี่ย
เออ มาจากเชียงรายเลยค่ะ
ยูเนียนเลย เออ
จริง
นั่นแหละ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยวนะคะ
คือเสื้อสวยไหม
ตอนนี้เราอยู่กันที่แหลมบาลีฮาเออไม่ใช่
ๆไม่ใช่ค่ะจอมที
แหลมคิชกูดเออโอ๊ย
เฮ้ยไม่ใช่
หาจอมเทียนค่ะเทียน
หาดจอมเอาเถอะ
เราจะมาทำอะไรเราจะ
หรือปึกเตียนวะ
นั่ง
ไม่รู้ว่าถูกแล้ว
ไม่ใช่จุดเทียนค่ะจุดเทียน
ว่าถูกแล้ว
เราจะมานั่งเทียน
ใช่ไหมนั่น
อ่ะวันนี้เรามีเรื่องจะเล่าให้ฟังก่อนก่อนที่จะไปเที่ยววันพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
จะเล่าเรื่องอะไร
มันเป็นอย่างนี้แก
อืม
ไม่ใช่ปะยายหลานใช่ปะนั่งคุยกัน
แม่เห็นนะเนี่ย
นั่งคุยกันที่แบบสวนสาธารณะอย่างเงี้ยแกแบบยายก็นั่งไปอีหลานก็แบบ
อ่า
โอ้เนี่ยคุณยายเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่าอย่างนี้ด้วยความที่คุยไปใช่ปะเอามืออะหยิบกินหยิบกินของของของยายไงเออ
ตัวยายอ่ะ
อย่างนี้กินถั่วยายก็นั่งกินถั่วอยู่ใช่ปะ
อ๋อคือ คือยายอ่ะมีถั่วอยู่
เออ มีถั่วอยู่อยู่ในมือแล้วแบบก็นั่งคุยกับหลานอย่างนี้ใช่ปะ
อ่า แล้วล่ะ แล้วยังไง
หลานก็แบบ ก็เนียนอ่ะ เนียนอ่ะ
อีหลานเนียนใช่ไหม
เนียนแบบเออคุณยายอ่ะในระหว่างที่พูดอ่ะระหว่างที่คุยกับยายก็แบบจกไปอย่างเงี้ยอุ้ยจนหมด
อ๋อหยิบถั่วยายกิน
ทีหลังก็กินหมดจนหมด
ถั่วยายหมด
หมดหมดเลยวะเอออุ้ยอุ้ยตาย
สวยงามมาก
คุณยายหนูขอโทษนะคะ หนูกินถั่วของคุณยายหมดเลยอ่ะ
ยายว่าไงอ่ะ
แล้วยายว่าอะไรวะอ๋อไม่เป็นไรหรอกยายไม่ถือ เพราะว่าถั่วน่ะ มันเป็นถั่วเคลือบช็อกโกแลตฟันยายไม่ดียายก็ดูดกินแต่ช็อกโกแลตให้หนูกินถั่วไปเถอะค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเทปหน้า เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปถ่าย Wanna Be On Top กันนะคะ
ขอตบอีกนะ